สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะไปเดินเขากันนะครับ เขาอยู่ข้างบ้านครับ นั่นอามอามเราจะไปตรงนั้นใช่ไหม
ใช่เราต้องเดิน
ใช่ไหม ตรงตรงที่มันเป็นเนินๆนี่น่ะ
เออนั่นแหละ
อ่า
มันมีทางเข้าตรงนั้นแหละเนิน
เราจะไปเดินเขากันนะครับ วันนี้นี่ยังไม่เคยขึ้นไปสักครั้งครับ ก็เลยจะชวนทีมงานไปครับวันนี้ เออ อยู่ข้างบ้านมานาน อามไปกี่ครั้งแล้วนะ
สามครั้ง
เออ เคยขึ้นไปแต่ไม่ถึงยอดครับ แต่วันนี้จะไปให้ถึงยอดครับ
นั่นแหละยอดนั่นแหละ มันจะเดินอ้อมนิดนึง โอ้ไป
โดบก่อน เอาถุงไปใส่เห็ดอยู่เผื่อมี <laughs> วันนี้เราเดินทางกันตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับ
ปีนฝั่งนี้ลงอีกฝั่งนึงนะ
ไม่รู้ให้อาร์ม ให้อาร์ม
ว่าสิใส่ว่าสิใส่กางเกงขาสั้นมาแล้ว
ให้อาร์มพาไปเลยครับวันนี้
เดินเดินเรื่อยๆมันไม่มียุงกัดถ้าไปอยู่ไว้เฉยๆอ่ะมียุง
เออถ้าว่าบรรยากาศครึมๆอาจจะมีนะ
ไม่มี
แล้วก็
ไม่มีใช่ไหม
ตอนผมไปอ่ะไม่มีถ้าเราเดินไปเรื่อย
ไม่มีหรือไม่รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยไงก็เลยไม่รู้สึก
ๆนั่งสิบนาทีอย่างเงี้ยมีอยู่ กาฝนแม่ จะรอดอยู่แล้ว
อันนี้คือ อันนี้คือใบงาสวยๆนะครับฟรีฟรีเอาไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยว ใบงาฟรีเราจะตอนกลับเราจะ <laughs> ใช้วิชา วิชานินจานะครับนี่ดูดงใบงา อันนี้คือใบงาที่กินกับเนื้อนะครับทุกคนเนี่ย ใครไม่รู้ว่านี่คือใบงาที่กินกับเนื้อนะโอ้โห แซ่บๆเลยเนี่ย มาแถวนี้มันช่างเย้ายวนซะเหลือเกินครับเนี่ยอามอาม ข้างหน้าก็จะมียอด <laughs> ยอดบักอือนะครับ <laughs> เย้ายวนเหลือเกิน <laughs>
นี่ไงน้อย
เออโอ้นี่
โอ้ เก็บบักน้อย
บักอือน้อยก็มีนะครับนี่ ให้ดูนี่ เป็นตาแท้ <laughs> กลับไทยบัตร วี ไอ พี ไหมเรา <laughs> ก่อนจะทำการขึ้นเขาเดี๋ยวเติมเติมเนื้อก่อน เมื่อกี้กินน้ำไปแล้ว นี่ ผมเอาอันนี้ เวฟร้อนๆกินสักไม้นะครับเผื่อลงมาเราค่อยไปกินลาบวัวนะครับ อะไรอ่ะ
กินกับนี่นี่แจ็คแจ็คเนี่ยขวดละสองหมื่นเก้าเองอ่ะ ถูกอยู่นั่นนี่
เหรอเหล้าหมายถึงเหล้าเหรอ โอ้ยไปเอาไปกินยอดเขาไป <laughs> จะขึ้นเขาแล้วยังพูดดึงถึงเหล้าอยู่โอ้อามข้าวกล่องก็มีนะอาม เออ
ซื้อขึ้นไปกินเหรอ
ไม่ไม่มาลงมากินข้างล่างจะได้แบบอร่อยมากวันนี้ เดี๋ยวพี่ซื้ออันนี้ไปเวฟกินก่อนดีกว่าสักไม้นี่ ไม้เดียวก็พอแล้วเฮ้ยหนึ่งบวกหนึ่งเอาไหม
สะพาน สะพานนิโก
เว็บรอสามสิบวินะครับ พอดีเลย เอาอันนี้ของอาร์ม เอาร้อนนะร้อน ไป โอ้โหร้อน ไปสดสด
ตามสโล
ขยะมีถังขยะให้เราไหมเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวทิ้งข้าง
ข้างทาง ข้างทางเหรอ โอ้นั่นไง เอาเอาซื้อร้านนี้มาทิ้งร้านนี้เหรอ ประเทศอื่น
โอ้ร้อน
ประเทศอื่นทำได้หมด
ๆอืมเดี๋ยวขาขาลงมีโซดาด้วย
ร้อนๆครับ โอ้เป็นยังไงเนี่ย
เย็นนี่
เขียนดิ
ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก
โอ้ กินปลาหมึกแต่เช้าแต่
อืม
แม่ปอเปียน เล่าอันเห็ดสวนเนาะเราว่าว่าความสุขเราว่า เลี้ยงหอดปลาหมึกเนาะเห็นเราเปียง เห็นเราอย่างปลาหมึกก็เลยคอมเมนต์ไปว่า ปลาเลี้ยงหอดปลาหมึก
อันนู้นสาระแหน่อันนี้ใบมิ้น
เอายังมีเหรอคนละอันกันเหรอ
คนละอันกัน
นี่นะครับ
อันนี้มันจะเป็นผลด้วย
เหรออยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
นี่นี่นี่หน้านี้หน้านี้สาระแหน่
ไม่ เออว่าว่าอันนี้ซาลาเนียว่ะ
นี่สาระแหน่
อ่ะอ่ะอันนั้นมีขน อันนี้ไม่มีขน
เอออันนี้อันฝรั่งอันนั้นอันญี่ปุ่น <laughs> นี่นะ
กินกินแห้งคือกันเนาะ
โอ้ สวยๆกลิ่นหอมเลย
โอ้กลิ่นหอมเลย แต่ไม่ใช่สาระแหน่อยู่บ้านคนละอันกันเลยกิน เอาเอาไอ้แบนไอ้แบน เอาเลยไหมวิชามากอย่าเห็ดอย่าเห็ดบอกหยอกก็ซื้อเลย
มีคนอันนี้
มีกล่องมีกล่อง
มี
โอ้ยั่วยวนเลยเฮ้ยถ้ามันยื่นออกมาถนนหลวงนี้มันก็น่าจะเป็นของหลวงนะ อันนี้คืออ่าหมักหมักกระทันเกาหลีนะครับทุกคน อันนี้ดูเฉยๆนะพ่อใหญ่ไม่ได้ขโมยนะถ่ายให้เพื่อนๆดูเฉยๆอามคิดว่าคิดว่าต้น
แต่กินอร่อยอยู่ด้วย
คิดว่าต้นนี้กี่ปีแล้วเนี่ยใหญ่ขนาดนี้นะ
ของ
โอ้นี่สักห้าสิบปี
ของของโรงงานพ่อใหญ่ควร
ถึงร้อยปีไหมถึงเลยเนาะ ดูนะทุกคนทางขึ้นเขาเกาหลี เครื่องออกกำลังกายมีให้นะครับ เออเดินขึ้นเขาก็เหนื่อยแล้วยังจะมาออกกำลังกายอีกเหรอ <laughs> ใช่ไหม
ใช่ โดบยาอยู่เลย
โอ้มีพ่วงรถแท็กด้วยครับโอ้โห
แค่เดิน โอ้บวบโอ้เอาเอาต้นมันมา
ไม่ไม่ใช่บวบนะเผือกนะเนี่ย เผือกเผือกบวบอะไรก่อน โอ้ขาสิงมา โอ้รวยเกินบ้านหลังนี้ครับนะมีตู้ตู้ มีตู้ใส่รถด้วยเห็นไหม อันนี้เป็นบริษัทไอศครีมนะครับเนี่ย เคยเห็นรถส่งเขาอยู่ อู้ใหญ่มาก ดอกอะไรเนี่ย ลูกอะไรเนี่ย ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่หรอก
ใช่
ไม่ใช่หรอกโอ้ยมั่วอะไร โอ้มันก็ใหญ่เกินจะมาบลูเบอร์รี่อะไรเบิ่งใบมันก่อน แต่ก็น่าจะเป็นผลไม้นะถ้างั้นเขาไม่ปลูกหรอกเนาะ ไปชิมเพื่อความแน่ใจไปผลเราเจอวี่แววเห็ดแล้วนะครับเห็ดผึ้งจริงๆด้วย
มันอยู่อยู่อยู่ฟังเขายัง
นี่ครับ เราจะเดินไปด้วยหาเห็ดไปด้วยนะครับนี่ได้แล้ว
ฟังอัน
นี่นะครับจะพาทุกคนไปดูอดีตหนองปลาที่เรามาเกาหลีใหม่ๆเรากับผู้ใหญ่บ้านพากันมาซ่อนปลาซิว ซ่อนกุ้งกันเขาทำเป็นที่อะไรนะ เขาไม่ให้จับแล้วครับเขาทำเป็นสวยๆแล้วให้คนมาดูนะครับ ก็เลยไม่พากันมาจับ เดี๋ยวไปถ่ายให้ทุกคนดูเพื่อเป็นความทรงจำของเรานะครับ อันนี้น่าจะเป็นเครือหมามุ้ยนะครับเนี่ย <laughs> นั่นใช่เครือมะอึไหมครับ <laughs> ข้างบนนะครับเหลืองๆอ่ะ พาเดินขึ้นบันไดสั้นๆเลยครับ จวดย่ายเนี่ยมันเป็นหลักหมาอื้อเขาบอกนะ นี่นะครับขั้นแรกเหนื่อยแล้ว <laughs> ฝากกลับ <laughs> เป้าหมายอยู่ตรงไหนอามชี้ชี้
นู่นหยอดนู่น
บ่าวอามเคยขึ้นไปสามครั้งแล้วนะครับนู่น ตรงที่เห็นเป็นเนินๆสูงที่สุด เป็นแหลมๆนั่นแหละครับที่เราจะขึ้นไปนะครับ
ขั้นแรกเราก็เหนื่อยแล้วครับ
ยังไม่ถึงไหนเลยครับ พูดให้ฟังนะครับประวัติหนองอันนี้ช่วงหนึ่งที่เขามาทำไอ้พวกนี้ครับแต่ก่อนไม่มีนะครับ แต่ก่อนก่อนที่เขาจะมาทำสะพานเนี่ยเขามาดูดน้ำออกครับ เขามาดูดน้ำออกแล้ว
แล้วปลาข้างล่าง
เออก่อนก็ดูดน้ำออกมาสร้างอันนี้ปลาที่อยู่ในบ่อตายหมดครับเน่าโอ้เป็นศพเกลื่อนกลาดนะครับ
ไม่เก็บไปกินเหรอ
ไม่คนเกาหลีมันปล่อยตายคาหนองนี่แหละ ปลามีแต่ตัวใหญ่เป็นปลาพวกปลาในปลาอะไรตายมันก็เลย ทีนี้พอน้ำมี มันก็เลยปลาน่ะไม่มีมากินผักนี่ไง เห็นไหมนี่
ทันไปก่อน
เออปลามันตายหมดไงมันก็เลย นี่เดี๋ยว
บ้านเฮาเนี่ยเอาปลานิ่นมาปล่อยปลาช่อน
สุดท้ายแล้วพวกสาหร่ายอะไรมันก็เลยเต็มบ่อเลยทีนี้มันไม่พวกปลามันตายหมด
อ๋อปลาหมึก
โอ้ยจะเผานะเมื่อย แต่ว่าในอนาคตเขา ถ้ามีคนมาปล่อยเยอะๆมันก็น่าจะมาช่วยทำลายพวกอะไรนี่อยู่ แต่คงขายจะอีกนานนะครับเพราะว่าตายบดบ่อเลยตอนนั้นนะ มาถ่ายรูปไว้อยู่ตอนนั้นนะโอ้นี่ครับทุกคนดูวิว เราขึ้นมาแค่นิดเดียวเองนะครับ นี่นะครับผมยังไม่คือถึงยอดเขาที่เราจะไปให้ดูวิวนะครับ ไปจวดย่ายปะ ทำไรอ่ะ
มายังแรง มายังแรงเนี่ย
<laughs> งามดิ
เออ
อยู่อย่างนี้นะ
มีไฟแบบเปิดไฟอ่ะสวย
อืมเดี๋ยวพากินปลาหมึกแล้วก็ไปต่อ
ตะเวนตกโอ้ตะเวนตกดินนะ
อืม
ครึ่งทางก็ร้อนแล้วครับ <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลย
ยังไม่ถึงไหนเลย ขนาดไม่มีแดดเหงื่อยังออกขนาดนี้นะ
มันเหมือนมาอบอ้าวนะยังไงไม่รู้เนาะ
ถ้าแดดไม่ออกเนี่ยมันจะเป็นเปียกๆมันจะ
อ่า
ไม่
มันจะเหมือน
เป็นเปียกๆเป็นเหงื่อแต่ว่าถ้าเป็นแดดออกเนี่ยมันจะเป็นแห้งๆมันจะคนละ feel กันนะ
อันนี้นี่รู้สึกเหงื่อเปียกละ
น่าจะเป็นสัตว์มีพิษด้วย
นี่นะครับมันไม่ตรงนี้ก็คือป้ายบอกว่าแถวนี้นะบริเวณสัตว์ที่มีบริเวณนี้ก็คือมีตัวอะไรบ้างนะครับนี่เห็นไหมมีมีคางคกเกาหลีครับตู ทูก็บี ทูลงยงอันนี้อันนี้มีจริงๆนะครับอันนี้สลาแมนเดอร์อยู่ในหนองน้ำนี่แหละไข่มันจะเป็นดำๆลูกออสมันจะเป็นดำๆนะครับแต่งูยังไม่เคยเจอนะครับแต่เขียดนี่เคยเจออยู่เคยเก็บไปป่นอยู่อันนี้เรื่องจริง อ้าวหนึ่งสองสาม นี่นะครับเพื่อนๆนี่นี่นะ
เนี่ยตกใส่หัวแล้วเนี่ย
ดูต้นเกาลัดเก็บได้ด้วยนะครับเกาลัดที่อยู่บนภูเขานี่เก็บได้ครับ นี่ให้เพื่อนๆดูอันนี้คือฟรีนะครับถ้าใครมีเวลาว่างในเขาเกาหลีมาเดินเขาก็มาเก็บเอานะครับ ที่เป็นของป่านะไม่อย่าไปเอาของไทยบ้าน <laughs> บ้านเขาอยู่บนเขาเยอะนี่ ปะ นี่นะครับต้นมันเป็นแบบนี้ ใต้ต้นเกาลัดก็จะมีเห็ดด้วยนะครับผมในปกติแล้วปะ นี่นะครับทุกคน พวกเรากำลังจะขึ้นไป พวกเอ่อพวกเรานี้พวกเรานี้กำลังแก๊งวัยรุ่นกำลังขึ้นไปใช่ไหม
แก๊ง
แต่ก็ว่าข้างหน้านี้แก๊งลุงลุงป้าป้าเขาลงมาแล้วครับ นี่ครับ
ขึ้นตั้งแต่ตีห้าแล้วครับ
ไม่รู้ว่าเขาขึ้นไปแต่กี่โมงแต่เขาลงมาแล้วเรา เราแปดโมงกว่าๆกำลังขึ้นไปใช่ไหม
แดดตามหลังเราแล้วดู
ดูนะครับอันคนแก่เกาหลีชอบปีนเขาจริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่นเขาชอบปีนเขาเนาะ
แต่พึ่งมันอยู่ฝั่งเนี่ย อยู่ข้างคลองนู่น
ต้นเกาลัดครับ เอาไปแต่ในนะครับ <laughs> โอ้ต้นนี้ดกมากเลยข้างบนข้างบนนี้หมดแล้วข้างล่างนี้ไปเรียบร้อยบ่าวอามนำทาง
ใกล้แล้วครับนี่ครับ
เจอป้ายอะไรครับเนี่ย
ป้ายทางอะไรวะ ทางไป
เป็นตัวหนังสือโบราณนะครับ
เป็นตัวภาษาจีนเลย
ส่วนมากป้ายที่อยู่บนเขาจะเป็นภาษาจีนเพราะว่าเขาใช้ตัวหนังสือสมัยก่อนนะฮะ
สมัยก่อนสมัยโบราณนี่ครับสมัยไทย
นี่นะครับป้าย เราอยากไปทางไหนก็เลือกเอาครับเนี่ย
นี่ครับถ้าไปทางนี้ สองจุดหก กิโล
ไป สองจุดหก กิโลเรา นี่นะครับรถยนต์เขาให้มาถึงแค่นี้ ถ้าจะขึ้นต่อจากนี้ก็คือเดินขึ้นนะครับ นะครับมีให้จอดแค่นี้แหละ แต่เขานี้ก็ไม่ค่อยดังไม่ค่อยมีใครมานะครับ โอ้ยเมื่อกี้ว่าว้าวแล้วมาปาด ปาด มีแต่เปลือก โอ้ต้นต้นนี้ดกมากเลย ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเล็กนะอามแต่ลูกใหญ่ๆแล้วเนี่ย
เปลือกแตกอยู่ข้างบนก็มีดู
โอ้นึกว่าจักรจันทร์หมดแล้วยังมีให้เห็นอยู่นะ ให้ดูยายเกาหลีนะครับเราเพิ่งขึ้นไปเขาลงมานะครับบนเขาเกาหลีเขามีห้องน้ำให้ด้วยครับเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง กิโลเมตร มีห้องน้ำข้างหน้านะครับ ไม่ใช่ห้องน้ำกากๆนะครับ
โอ้เกาลัด
อ่าให้ดูหน่อยพี่แบนเกาลัดที่แบบกินได้ครับ ที่ยังไม่เสร็จอาจุมา ไหนขอดูในหน่อยครับนี่เห็นไหมตึงๆนะครับเนี่ย
ลอดลอดรั้วนี่
ใช่ครับรื้อรั้วเข้าไปเลยเนี่ย
หรือรั้วเข้าไปเลย
หลักฐานคาตานี่เกาลัดนะฮะ อ่ะพี่แบนกินไปตามทางนะฮะเฮ้ยเราเจอลวดหนามที่กั้นเขมรด้วยเนี่ยเขมรห้ามเข้านะตรงนี้เนี่ย
ลวดอย่างนี้แหละครับที่กั้นเขมร
เออนี่แหละ นี่แหละครับที่ในป้ายเมื่อกี้ที่บอกว่ามีห้องน้ำมาดูนะครับห้องน้ำบนเขาเกาหลีไม่ใช่ห้องน้ำกากๆนะครับ อู้เห็ดอะไรนะ บูเห็ดละโงกเหรอ ปาดขาวอุ่นผูนเลยดอกนั้นนะ นี่ก็โดนเห็ดนะครับนั่นนะ
กว้างขนาดนี้เนาะ
รีวิวลงลงลงอะไรห้องน้ำนะครับ นี่นะครับใช่ไหมอาร์มไม่ใช่ห้องน้ำกากๆนะเนาะ ห้องน้ำเกาหลีไม่ใช่ห้องน้ำกากๆนะครับ นี่นี่เกาลัดอีกหน่วยหนึ่งที่ตึงๆดูห้องน้ำเกาหลีไม่ใช่ห้องน้ำกากๆนะครับจะมาทำแบบกากๆไม่ได้นะ
เขา
แบบ วี ไอ พี นั่งขี้แบบสบายใจนะเนี่ยเนาะ ห้องน้ำผู้หญิงหรือเปล่าไม่เกี่ยวเนาะไม่ได้แยกกันใช่ไหม อ่าโอเค เดี๋ยวรอบ่าวอาร์มใช้บริการห้องน้ำบนเขากันนะครับ <laughs> มาดูลุงลุงป้าป้าเขาออกกำลังกายกันนะครับเห็นไหมอันนี้คืออยู่บนเขานะครับไม่ได้อยู่ข้างล่างนะครับเนาะ เห็นไหม
ทางนะครับ
มีแต่อันรุ่นนี้นะครับไม่ใช่เด็กๆก็อ้อนะครับ เห็นไหม
รุ่นห้าสิบอัพ
นี่ครับมาดูที่นวดเท้าครับ นี่พามาดูรีวิวที่นวดเท้าเห็นไหมที่เห็นเดินถอดถุงเท้าอยู่นี้ก็คือมันเป็นอันนี้ครับ นี่เป็นหินเป็นทางหิน ไว้นวดผ่าเท้า พี่แบนจะจัดนะครับพี่แบนจะจัดนะฮะ โอ้โห เอาตัวเอาตัวใดจักเถื่อ มาดูครับพี่แบนจะได้กี่ครั้ง
พี่แบนเอาเลยครับ อย่าให้น้อยหน้าเขานะ
เอาไม่เอาดิ ทุกคนมาดูมีที่คล้องกุญแจด้วยรูปหัวใจ พามาดู นี่ครับจะอันนี้นะคนเขียนน่าจะไปแล้วนะครับดูจากสภาพแล้ว เขานี่น่าจะเป็น เอฟ ซี ลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่ามีหงส์นะครับข้างบนเนี่ย นี่นะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นเริ่มถึงขั้นเลเวลสูงแล้วเพราะว่าเป็นทางบันไดแล้วนะครับ
มีหลายดอกเลยครับ
โอ้ตุ่มๆเลยครับเห็ดผึ้งจริงๆด้วยครับไม่ใช่ไม่ใช่เล่นๆนะครับวันนี้โอ้ เอาใส่ถุงใส่ถุง เมียนบ่โอ้เห็ดผึ้งอีดีครับตุ่มๆโอ้
นี่ไงนี่ไงอีกดอกนึง
ย เอามามา
อ๋อมันอยู่
ผึ้งจริงๆนะ
มันอยู่กับต้นไม้ที่
อู้นี่ตุ่มๆโคตรอร่อยเลยเนี่ยโอ้ยตุ่มๆนี่
อะไรนะเขาตัดทิ้งไว้มันแก่แล้วนี่แก่บ่
เอาตัวนี้
นี่
ตัวตัวนี้ได้อยู่ได้อยู่หัวมันยังใหม่อยู่นี่ตุ่มๆแบบนี้นี่ที่มันอร่อยนี่ ดูตุ่มๆ เนี่ยพี่เจอตุ่มๆมันหายากเนาะสีมันหมองๆไหมมันไม่ใช่เห็ดผึ้งเหลืองนะเห็ดผึ้งอะไรไม่รู้นี่ เออเห็ดผึ้งตับเต่าอะไรนี่ กินได้ครับทุกคนนี่ อุ้ย เห็นไหมเตรียมถุงมานี่ไม่ต้องห่วงโอ้โหพี่แบนได้ดอกโอ้โหโคตรใหญ่เลยเนี่ยแต่ชอบดอกตุ่มๆเอาขานไปไหน
ขามัน
<laughs> หมานหมานวันนี้หมานจัง ดูดอกนี้ครับทุกคน อยู่ข้างมันฮะ โอ้โห
บานแบบ
ไหนโอ้โห
บานไม่รู้จะบานยังไงนะครับ
ถึงจะดอกใหญ่แต่สดๆนะฮะเนี่ย ตูมๆ
โอ้นี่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 
เจอแล้วเหรอไหน ใหญ่บ้านหรือตูม
โอ้มีสองดอกติดกันครับ
เหรอพูดไม่น่ากินเลย โอ้โห แจ่มๆนะครับโอ้โหโอ้ของพี่แบนสวยมากนะฮะ
หัวควายกำลังเสียบ
ดูตูมๆแบบนี้แหละแซ่บๆเลยคนเราก็จะทำการขึ้นต่อไปบ่าวอ้าม
อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่า ทางลาดชันนะครับ
อันนี้เรามาเลเวลแบบโหดแล้วนะครับ
เลเวลโหดแล้วครับอืม
อืม ไม่ใช่เล่นๆไม่ใช่อนุบาลแล้วเนาะ
ไม่ใช่ละ
อันนี้ระดับมัธยมแล้วเนาะ
อันนี้มอปลาย
มหาลัยมหาลัย
มหาลัย
มหาลัยเถอะถ้าจะสั้นขนาดนี้นะ
อืม หนู
มาทุกคนขึ้นบันไดแล้วโอ้โหเขาทำดีอยู่นะ
อืมอันนี้กันลื่นนะครับใส่ยางใส่อะไร
เออ เดี๋ยวลงมาค่อยเอาตรงนั้น ไอเบนยังยังหมดแล้วอยู่ไอเบน <laughs> ยังหมดแล้วอยู่ เราได้ถุงหนึ่งแล้วสบายใจแล้วนะ
ได้ถุงนึงละ พอ
เจอกันเจอกันข้างบนนะครับทุกคน
ทางชันขนาด
เราจะไปปะพี่แบนแล้วคาจะถ่ายเห็ดอยู่นั่นแหละ
โอ้โห
โอ้สวยมาก
เป็นฝั่งทางชันจริง
นี่ครับเมืองเทจอนของเราครับข้างหลัง
ๆมันกว้างเลยนะ
กว้างกว้าง
เดี๋ยวครับโรงงานนี้ด้วย
พักก่อน
สามารถต่อได้เลยว่ะกรณีที่ โรงงานใหม่ที่ดึงโรงงานนี้ไปอยู่ด้วย
กินน้ำก่อน กินน้ำก่อนค่อยไปต่อ
ทักถามค่อยโทรหา อ่าเสร็จปุ๊บแล้วโรงงานนั้นอ่ะเขารับช่วง
เช็คพยากรณ์อากาศเนี่ยขอยว่าพ้นที่ตกอยู่เนี่ย
เอาลงมา
ไม่ได้เอามามีถุงไหม
เห็นว่าเราบ่เห็นเลย
เห็น โอ้ยเขากับตาดีแท้เกาหลี นี่นะครับพี่น้อง ที่เราจะไปตรงไหนอ่ะไม่เห็นมีเขียนไม่บอกเลยว่ายอดเขาที่เราจะไปชื่ออะไรเคจกซันจริงเหรอ ไม่รู้ว่า ป้ายไหน
เนี่ยนะ
เหรอ พงฮังจองอยู่วะ อยากบอกว่าอาร์มเพิ่งบอกว่าถึงครึ่งทางนะครับสาวห้ามห้ามแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้หนึ่งในสามละ เอ้ยหกในสามละ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะนั่งพักกันแป๊บหนึ่งแล้วไปต่อนะครับเราเพิ่งผ่านด่านบันไดมาเมื่อกี้ตรงนี้นะครับ
เขาเรียกว่าบันไดมรณะ
แต่จะพูดให้ฟังคือเขาเคจกชันนี่คือมันมีหลายทางมากเนาะ
ครับ
สำหรับใครที่ชอบเดินแบบไม่ต้องเดินไม่ต้องลงทางเดิมก็ได้นะครับคุณดูในแผนที่คุณอยากไปทางไหนก็ไปได้เพราะมันเยอะมาก
มีประมาณ มีทางขึ้นเขาประมาณสาม
แต่เราจะ แต่เราจะลงทางเดิมเพราะเราซ่อนเห็ดไว้เพราะว่าหนักมากเมื่อกี้ได้เต็มถุงใหญ่เนาะ
น่าจะสองโลกว่า
ก็เลยทิ้งไว้ข้างทางเราก็เลยจะเดินกลับมาที่เดิมโอ้ยเมื่อย เจอกันข้างหน้านะครับผม
ถ้าตัดต้นไม้ตรงนี้ทิ้งโคตรสวย
นี่ดู
แต่ว่าเขาอนุรักษ์ไว้นะ ไม่ต้องตัด
นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมและทีมงานก็มาถึงยอดเขาเคจกซันแล้วครับ
นี่ครับป้าย
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ กำลัง
นี่ครับคือยอดเขาเคจกสั้นไม่แบน เห็นแบนมากไหม
ยอดเขานี่ครับที่เขาเรียกว่า ยอดเขาดับวิญญาณ
เนี่ยเรามาถ่ายรูปที่ระลึกเร็ว
โอ้หินนี่เขาเอาขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
ๆไม่ไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาเอาขึ้นมาได้ไงเนี่ยอันนี้อันใหม่นะพี่
เหรอ
อืมอันเก่า
มา หนึ่งสองสาม เคจกสั้นนะครับ
ก่อนเลย ยอดเลยครับ
เอามาถ่ายที่ระลึก
โอ้โหสวยงามครับ
ไปโอเค
ถนนตัดผ่านนะครับเห็นไหม มาสร้างไว้นะ เคกุกซันซอง ที่ไหนเนี่ย อ่า
เราจะไปศาลาตรงเมื่อกี้นะครับจะเป็นจุดชมวิว เราชมวิวเสร็จเราจะลงไปเราจะหาเห็ดแบบเต็มระบบนะครับทีนี้ <laughs> ทัฟเฟอร์อีสาน อันนี้ครับทุกคนจะให้ดูความว้าวของเขาเกาหลีนะคุณตอนนี้อยู่บนยอดเขามีเครื่องออกกำลังกายนะคิดดูด
เขาเรียีกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ เอาเอา คิดดูดิเอาบนยอดเขามีเครื่องออกกำลังกายอ่ะโอ้
โอ้โห
ใดๆคือมีแค่ให้นั่งใครเอามักกะนีมานั่งเป๊กตรงนี้คือว้าวเลยนะฮะ
โอ้น้ำหนักเราทำไมหนักอย่างนี้เนี่ยรู้สึกว่าหนักมากเลยนะพี่
เออไม่แปลกหรอก <laughs> อ้วนปะ <laughs> ไม่ต้องสงสัย มามามา เราไปนั่งกันตรงนั้นดีกว่า ตรงที่นี่เป็นครั้งแรกของผมแต่ของอาร์มนี่แกมาบ่อยกับแฟนแกนะครับ
มารอบที่สี่แล้วครับ
เออ แต่แบงค์นี่ครั้งแรกเห็นอาร์มถ่ายลงโอ้สวยมากเลยวะ
สวยมากอันนี้มาจนชินนะครับ
มาดูครับมาดูมาดูดูอีกที่หนึ่งครับนี่น้องอาร์ม
นี่ครับ
มีสำหรับผู้คนมาแล้ว
ศาลาแดงครับเขาเรียกว่า
เจ็บป่วยนะครับเนี่ย
อืมหยอดตู้
รหัสรหัสก็ไม่เอาให้ครับเจ็บมาแทบตายเปิดไม่ได้ <laughs> จบ ทุกคนว้าวมากเลยครับครั้งแรกของผมผมไม่คิดว่าเขาหลังบ้านจะสวยขนาดนี้ครับโอ้โหว้าวมากเลยอ่ะมันกับบรรยากาศหมอกๆเหมือนเหมือนมาแต่เช้าเลยเนาะแต่ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้
เออ
เวลา
ดูฮะโอ้โหสวยจริงๆเหมือนอยู่บนสวรรค์นะฮะผมไม่เกินจริงนะครับคำนี้ โอ้วันนี้บรรยากาศเป็นใจนะครับ โอ้สวยมากโอ้เราจะนั่งเราจะนั่งซึมซับบรรยากาศตรงนี้สักหนึ่งชั่วโมงเนาะ โอ้
ครึ่งวัน
วันนี้เราไม่ได้เอากับข้าวมาเพราะว่าเรามีเป้าหมายคือเดินให้มันเหนื่อยๆแล้วก็ไปล่าวัวกินแซ่บๆข้าวเหนียวร้อนๆนี่นะครับ
ร้อน
บรรยากาศดีมากข้างบนถ้าเอาของกินเอาอะไรมาถอนนี่ก็แจ่มเลยนะครับแต่พวกเราไม่ได้เอาอะไรมาเลย
มีแต่น้ำ
เพราะเราเป้าหมายเรายิ่งใหญ่กว่านั้นเราจะเดินเหนื่อยๆแกงเห็ดแซ่บๆใช่ไหมอาม
ใช่ครับ
แกงเห็ดแซ่บๆนะครับ ไปไปขอเขากิน <laughs> ตักเปียกหนึ่งไปพอมีแหงให้ให้อะไรนะให้เลือดสูบฉีดเนาะ มักกอนดีนะนั่นนะมักกอนดีนะนั่นนะ เหล้าโทครับเหล้าโทคนเกาหลีเขาเอาเหล้าโทมาเป๊กยกมือหน่อยเอาเออ
มาแล้วครับอากาศร้อนๆนะครับ
เอา ตอนนี้เราก็จะพากันกลับนะครับเนื่องจากนั่งพักหายเหนื่อยแล้วเราก็จะ พากันกลับไปทำลาบวัวแล้วก็แกงเห็ดกันแล้วก็เราก็จะหาเห็ดเพิ่มด้วยนะครับ
แกงเห็ดนะ ใส่ผักดาด้วยครับแกงเห็ดรอบนี้มีผักดาอยู่ในบ้าน
รอบนี้เราจะเดินทางด้วยความรวดเร็วเนาะเราจะไม่หยุดเนาะเราก็จะหาเห็ดไปด้วยเดินทางกลับไปด้วยเห็ดอาจจะเท่าแล้วนะครับเพราะว่ามันสายแล้ว
รอบเดียวไป รอบเดียวไปลงไปหาเห็ด
โกโก้
โกโก้ ขาลงนะครับ
อยากบอกทุกคนเพื่อนๆนะครับการลงเขานี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่า ดู <laughs> มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคนดูชั้นหินบันได ถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียวนี่คือเจ็บหนักอยู่นะครับก็ต้องก็ต้องระวังกันนะครับเวลาลงเขา นี่เห็นไหมครับจับเวลาเราลงก็จับเชือกไปด้วยต้องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เราอย่าทำตัวให้เป็นภาระกู้ภัยนะครับ <laughs> สงสารเขา นะครับสวยๆดำๆเลยนะฮะโอ้โห
ดำๆเลย
นี่ดิตัวดำๆสวยๆ
โอ้ โหแกนมันน่ากินเลยเนี่ยแกนมันเนี่ย
เอออ้ำอ้ำ โอ้ยพี่แบนตาดีมาก ตาดีมากเลย โอ้โห อ้ามดอกนี้ตุมๆอร่อยกรอบๆเลยเนี่ยโอ
ไซส์นี่อร่อย
้ ตุมๆนี่นะครับดูผลงานเห็ดวันนี้เดินเขาด้วยได้เห็ดด้วยให้แบนทายลงเลยเจ้า
สองกระสอบ โอ้
<laughs> น้องจะมาเกิดอยู่ทางขึ้นไม่ได้นะ
อืม
หยามกันเกินไป อู้ดำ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 เลยดิโกเลยอันนี้มา เขาบอกให้แตะมันโอ้น่ารักมากครับเจอหมาด้วย ไม่กลัวคนครับโดดใส่เนี่ย ไปบายบายอันยอง
어, 한국 사람이래요?
อันยอง
어, 한국 사람 맞아요.
<laughs> แกบอกให้แตะมันแตะมันแก
แต่มันบอก
โอ้แต่หมาแกน่ารักดีเนาะ เห็นคนวิ่งเข้าหาเลยเนาะ <laughs> โอ้นี่ไงเห็ดผึ้งเหลืองแต่ไม่ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่น่ากินละ นี่ไอแบนเห็ดผึ้งเหลือง บ่เอาบ่บ่
แก่แล้วเนี่ยบานเริ่มบาน
ด
โอ้สวยเลยเนาะ มองใกล้เลยเนาะอย่างเดียวนะ เราเสียภาษี
โอ้เดินเดินสนุกมากเลยอันนี้ดึงดึง
โอ้นี่แหละ
ก้าวเดียวพลิกชีวิต
ทางลง
นี่นะครับก็ได้ทำการลงขึ้นมาข้างล่างแล้วตรงถึงมือทองลิเวอร์พูลแล้วครับ เนาะ
ป้าหลังๆมาเราเก็บแต่
บ่าวอาร์มหนักถุงเห็ดมากเลยครับตอนนี้
หลังๆมาเก็บแต่ลูกตุ้มๆอ่ะ
ปาดปาดปาด
ปาดปาด
<laughs> มาดูมาดูคนเดินถอยหลังครับ ถ้าใครไม่รู้นี่คือเทคนิคการลงเขาแบบเร็วๆนะครับสำหรับคนเดินเขาจะรู้ดี ว่าทำไมต้องเดินท่านี้คุณลองไปเดินดูแล้วคุณจะรู้
สมมุติบ้านเรานะ เอาปลาไอ้อะไรนะปลา
สร้างเก่า มีสร้าง
มันเป็นป้าถ้าบ้านเราอลังการขนาดนี้เนาะ บอมเลย
มาลองน้ำถุง
น้ำถุงบลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่แล้วก็มันเบอร์รี่อะไรนะ
นี่นะครับมาลองน้ำอันนี้ดู
อีมันที่ชัด
พูดเป็นหน่อยก็ถามอย่างเดียวเนาะ พอดีแก้วเป๊ะเลยครับทุกคนเนี่ยถือกลับบ้านได้ด้วยเหลือดบอ ถูกๆด้วยพันห้ากับน้ำแข็งเท่าไหร่ดื่ม เออ อือหือสดชื่นมากเลยอาม
ชาติไม่อร่อยเลยนะไม่เคยกินเลย
สดชื่นมากครับ มีน้ำซุปเปอร์แมนด้วยนะทุกคนเพิ่งเคยเห็น
กินแล้วเหาะได้
กิน น่าจะกินแล้วห่อกลับบ้านเลยนะไม่ต้องเดิน <laughs>